สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยัง ทุกที่ทุกทางทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับ แนะนำการใช้แอปพลิเคชัน AudioLab แบบคร่าวๆกันนะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่ 2 หรือคลิปที่ 2 นั่นเองนะครับ วันนี้ จะพาไปเรียนรู้อะไรนั้นตามมาเลยครับ ก็บอกแล้วว่าไม่เรียงตอนนะครับ เมื่อคลิปแรกผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็จะไป AudioLab แล้วนะครับตอนนี้
เลือกเพิ่มเติมปุ่ม หน้าที่3จาก3
Battery sound notification. Sim. Meet. Clearn.
7
Telegram. Decopic. Audio Lab.
เมื่อเจอ AudioLab แล้วเคาะเข้าไป
Audio Lab. Audio Lab. Audio Lab Pro.
AudioLab Pro นะครับ อันนี้ผมก็ได้ซื้อเอาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ซื้อก็จะเป็น AudioLab เฉยๆ แล้วก็พร้อมกับโฆษณาเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันหลายๆ ฟังก์ชันจะถูก ตัดถอนออกไปนะครับ ก็ จะมี
ตัดแต่งเสียง
การแต่งเสียง
mix เสียง
mix เสียง
รวมเสียง
รวมเสียง
เครื่องมือแก้ไขแท็ก
เครื่องมือแก้ไขแท็ก เป็นต้น แล้วก็
แปลงเสียง
แปลงเสียงนะครับ วันนี้จะพามา
บันทึกเสียง
บันทึกเสียงก่อนนะครับ บันทึกเสียงวิธีบันทึกเสียงก็คือ เมื่อเจอไอคอนคำว่าบันทึกเสียงแล้ว
บันทึกเสียง
ให้ double tap เข้าไปนะครับ
ชื่อแฟ้ม
Audio Lab recording.
วันที่1กุมภาพันธ์2214 2807430จุลภาคช่องแก้ไขป้อนชื่อแฟ้ม
อันนี้ชื่อแฟ้มก็คือ ชื่อไฟล์ที่เราบันทึกเราจะเอาชื่อว่าอะไรนะครับ เราอาจจะเอาชื่อ ที่เขาให้มาหรือเปล่า หรือเราจะไปแก้ไขก็แล้วแต่ แต่ผมเอาชื่อเขานี่เลยนะครับ ก็คือชื่อว่า
เพลง
Audio Lab recording.
วันที่1กุมภาพันธ์2214 2807430จุลภาคช่องแก้ไขป้อนชื่อแฟ้ม
ก็ เมื่อเพื่อนๆจะแก้ไขก็แก้ไข โดยการ double tap เข้าไปนะครับ ถ้าไม่แก้ไขก็ ปัดขวาไปตามผมนะครับ
เพลงรายการแบบเลื่อนลงใช้เป็น
อันนี้เพลง ก็คือ ค่า default ที่เขาให้มานะครับ ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยน เราก็เคาะตรงนี้ครับ double tap 2ครั้งเข้าไป
หน้าต่างป๊อปอัพปะเพลง
เพลง
เริ่มต้นปลุก
เริ่มต้นปลุกก็คือเวลาบันทึกแล้วเนี่ยจะตั้งให้เขาเป็นอะไร นะครับ
แจ้งเตือนเริ่มต้น
แจ้งเตือนเริ่มต้น
เสียงเรียกเข้าเริ่มต้น
เสียงเรียกเข้า
หน้าต่างแจ้งเตือนยุบแล้วมีหน้าต่างป๊อปอัพเสียงเรียกเข้าเริ่มต้น
ก็ ผมก็เลือกเพลงเหมือนเดิมนะครับ
แจ้งเริ่มเพลง เริ่มต้นเพลง ชื่อแฟ้มเพลงรายการแบบเลื่อนลงใช้เป็น
เพราะว่าเพลงเนี่ยเราสามารถเอาไปฟัง ทั่วไปได้นะครับ เราไม่ได้ตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าหรือ การแจ้งเตือนเริ่มต้นอะไรนะครับปัดขวาไป
Default.
รายการแบบเลื่อนลงแหล่งที่มา
Default นะครับอันนี้เพื่อนๆจะต้องมาเลือกนะครับ double tap เข้าไป
หน้าต่างป๊อปอัพปะ
Default.
อันนี้ default ปัดขวาไป
ไม้
ไมค์ก็คือไมโครโฟนก็คือ เลือกไมค์นั่นเองนะครับก็คือเราจะบันทึกก็ต้องเลือกไมค์แล้วมีอะไรบ้าง
กล้องถ่ายวิดีโอ
กล้องถ่ายวิดีโอ
การจดจำเสียง
การจดจำเสียง นะครับ อันนี้ การจดจำเสียงนี่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า หมายความว่าอะไรนะครับก็คงหมดเท่านี้นะครับ
Samsung Capture.
หน้าต่างป๊อปอัพกล้องถ่ายวิดีโอไม้
ก็ ผมก็เลือกไมค์นะครับ
ชื่อแฟ้มไม้รายการแบบเลื่อนลงแหล่งที่มา
แหล่งที่มาจากไมค์นะครับก็คือจากไมค์นั่นเองนะครับให้ปัดขวาไป
ช่อง
ช่อง
เลือกไว้สเตอริโอปุ่มเลือก
สเตอริโอ นะครับอันนี้ หรือจะเป็น
ไม่ได้เลือกไว้โมโนปุ่มเลือก
ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับระหว่างสเตอริโอหรือ โมโนนะครับ ค่ามาตรฐานของเขาเป็น
เลือกไว้สเตอริโอปุ่มเลือก
สเตอริโอแล้วก็
ไม่ได้เลือกไว้โมโนปุ่มเลือก
ไม่ได้เลือกไว้โมโนนะครับแล้วให้ปัดไป
HZ.
48,000 รายการแบบเลื่อนลงอัตราตัวอย่าง
อันนี้คือ ความละเอียดของเสียงนะครับ
รูปแบบเสียง
รูปแบบเสียงปัดไป
เลือกไว้คุณภาพสูงปุ่มเลือก
Love.
อันนี้เขาเลือกเวฟไว้นะครับซึ่งเป็นคุณภาพสูงสูงมากนะครับตัวนี้ ให้เราปัดขวาไป
ไม่ได้เลือกไว้
MP.
3
Good quality.
ปุ่มเลือก
MP3 Good Quality นะครับอันนี้สมมติว่าผมจะเลือกเป็น MP3 ผมก็ double tap 2ครั้งเข้าไป
เลือกไว้
นะครับก็เลือกแล้วนะครับให้ปัดไป
บลูทูธต่อที่ต้องการ ปิดเปิดใช้งานการบันทึกจากไมโครโฟนบลูทูธต่อหากมีการเชื่อมต่อการบันทึกจะอยู่ในรูปแบบ
Love.
ที่
HZ.
8,000 สวิตช์
อันนี้ก็คือ ถ้ามีไมค์ wireless หรือไมค์ที่ใช้เป็นไมค์ไร้สาย ให้เขาใช้ได้ด้วยไหมก็ว่ากันไปจะปิดจะเปิดก็แล้วแต่ เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับให้ปัดไป
ปิดหยุดชั่วคราวระหว่างการโทรศัพท์สวิตช์
อันนี้ก็คือ หยุดชั่วคราวระหว่างโทรศัพท์ไหมเวลาเขาโทรศัพท์มาให้หยุดชั่วคราว แล้วพอวางสายแล้วบันทึกต่อเลยไหม อันนี้ เขาก็ ปิดไว้นะครับส่วนจะเปิดจะปิดก็แล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับให้ปัดไป
ปิดสำหรับแหละสวิตช์
อันนี้ ไม่สนใจนะครับปัดไป
ปิดเสียงตู้เกินสวิตช์
อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจอีกนะครับให้ปัดไป
ปิดอัตโนมัติได้รับการควบคุมสวิตช์
อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจอีกนะครับ
ปิด
Echo canceller.
สวิตช์
ขออภัยนะครับ ให้ปัดขวาไปอีก
ลบปุ่ม
อันนี้
ปิดลบปุ่ม
ลดอะไรนะ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ
ยกเลิกปุ่ม
นี่ยกเลิก
เริ่มต้นปุ่ม
ให้มาคำว่าเริ่มต้นนะครับ ให้เคาะไป
Audio Lab.
กลับปุ่ม
เมื่อคำว่าเริ่มต้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆปัดหาคำว่า
Audio Lab.
ศูนย์นาฬิกาปรับเทียบเคลื่อนเดียว พื้นที่ว่าง 82,000 ปุ่มบันทึกเริ่มต้น
นี่
Samsung K. Audio Lab.
ปุ่มบันทึกเริ่มต้นปุ่ม
ปุ่มบันทึกเริ่มต้นนะครับ เคาะไปเขาก็จะบันทึกเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถบันทึกให้ฟังได้นะครับ เพราะว่าผมใช้ screen recording หรือบันทึกหน้าจออยู่นะครับ ถ้าเกิดผม double tap เข้าไปนะครับ เสียงจะหายทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่บันทึกให้นั่นเองนะครับ ไม่บันทึกให้ยังไม่พอนะครับ แถมก็จะไม่ได้ยินเสียงผมใน screen recorder อีกนะครับ ผมก็ต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่สามารถบันทึกให้ฟังได้ แต่สามารถแนะนำให้เพื่อนๆสามารถเคาะตรงที่
80,000ปุ่มบันทึกเริ่มต้นปุ่ม
ปุ่มบันทึกเริ่มต้นนะครับ เมื่อเคาะเข้าไปแล้วพูดได้เลยนะครับ เมื่อพูดต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่ท่านอยากบันทึกไปแล้วนะครับ ให้ปัดไปหาคำว่าหยุดการบันทึกชั่วคราว หรือหยุดชั่วคราวนะครับ ก็เมื่อปัดหาคำว่าหยุดชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ double tap เข้าไป เมื่อ double tap เข้าไปแล้วก็จะมีตัวอย่างให้เล่น เมื่อเล่นแล้วอยากจะบันทึกก็บันทึกไปนะครับ ถ้าคิดว่า เอ๊ะ ไม่บันทึกดีกว่าก็ออกมา เขาก็จะถามว่าต้องการลบเสียงที่บันทึกหรือไม่ เพราะว่าเสียงที่เราบันทึกไปเรายังไม่บันทึก เราต้องการจะยกเลิกหรือไม่ก็ตอบใช่ไปก็ได้นะครับ ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการบันทึกเสียงนะครับ พูดติดๆขัดๆนะครับ คลิปนี้ ก็ยังไงยังไงแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ผมก็ต้องไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้าเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ